Eat It Magazine On Air สนับสนุนโดย กุญชลบุรีรีสอร์ทเกาะช้าง ไอ เอ็ม เอส Ink Music Studio แฟม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Eat It Magazine ครับผม
ครับ
วันนี้เรามาทานอะไรดีบอกว่า
อาหารญี่ปุ่นไง
เป็นว่าร้านเนี้ยที่เน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบชื่อร้านว่า Jiro Raw Bar and Grill นี่ร้านนี้เขาตกแต่งนะแบบไม่เหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยดูกำพงกำแพง
ครับ เออสวยงาม ดูวัยรุ่นวัยรุ่นนะน่ารัก
มันรุ่นแบบว่าเออเหมือนแบบเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะอะไรฝาผนังนะ
เออ เออกระดานดำ
ไม่ใช่ดิเรียกประติมากรรมอะไรเขาเรียกอะไรวะ
เออทั้งหมด
คือก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะ
เก๋ดีอ่าเป็น first impression นะเข้ามาเนี่ย
ญี่ปุ่นที่เราไม่เคยเจอ อ่าอะไรชั้นๆนะ
first first impression
เดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษแบบโอ้เป๊ะมากเลยเป๊ะ
แน่นอน thank you
เวอร์เดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูเด็ดเมนูดังของที่นี่ว่าจะสดใหม่จะอร่อยแค่ไหนข้างในครับบก
ไปเลยครับผมหิวแล้วครับ
ไปเลยครับ
เฮ้ย มีเรื่องแน่นอนกันดิ
ไม่มีเรื่องเขาทักทาย
เขาตะโกนทำไมอะผม
ยิน
นี่ตกใจเนี่ย
ยินดีต้อนรับไงยินดีต้อนรับ
โอ้โหความดันขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ยเป็นมันเป็นสไตล์ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นธรรมเนียมของร้านเขาที่บอกว่าลูกค้ามาปุ๊บก็เชิญเชิญสวัสดีครับ
โอ้กลับดีกว่า อ๋อทักทายสวัสดีครับเชฟครับสวัสดีครับ นี่มันตลาดปลามหาชัยไหม
ไม่ใช่
ปลาสดเต็มหมดเลย
ปลาเขานำเข้ามาชงมหาชัยอะไรโอ้
เอาละ
วันนี้เดี๋ยวพามาทานซูชิอร่อยๆ
ครับ ครับ
กับเมนูอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรารอดูแต่วันนี้เริ่มต้นด้วยแบบทีเด็ดของร้านก่อนเลยหรือ signature ของร้าน
ครับ อะไรครับ อะไร
คือชาเขียวครับ
ไม่ใช่สิต้องกินซูชิสิ
ซูชิวันนี้สองเมนูแรกเลยจัดมาก่อนเลยเป็นอะไรครับเชฟ
เออ
I love Matsuzaka
Matsuzaka นี่เป็นเนื้อเนื้อวัว
เป็นเนื้อชั้นดีจากญี่ปุ่นจะมาหน้าตายังไง
จัดมาจัดมาเลยครับพี่เชฟบะ
จัดมาเลยครับเชฟ เชฟเฉยๆ
เหรอ มาแววคุณนี่
มาแล้วขอบคุณครับนี่เป็น
รับมาเลยเอ อ
I love Matsuzaka
ผมอยากกินมานานแล้ว
น่าจัดเลยจัดบก
เออไอ้ดอกไม้ดอกเนี้ยเออเหลืองดีสวยงามพักสิครับ
อ่ากินเอเพื่อสุขภาพไม่ไม่ใช่
โอ้โหคุณเคลิ้มนานเหลือเกินนะ
มัตสึสกะก็บอกแล้วช่วงเป็นเนื้อเนื้อวัวครับนี่
ครับ เนื้อวัวนำเข้าใช่ไหม
เนื้อวัวนำเข้าอยู่แล้วครับผมก็จะเนื้อสังเกตนะครับเนื้อวัวแผ่นใหญ่มากพันมารอบๆข้าว
ครับ อ๋อข้างในเป็นข้าว
ข้างบนเป็นไข่ปลาแซลมอนว่า
แซลมอนที่เหมือนลูกปัดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ใสๆนี่นี่กลมๆใหญ่ๆนี่
ไข่ปลาแซลมอนครับ อ๋อ
นี่ ชิมแตกโบ๊ะ
มันมันมันเออ
มันมันตัวเนี้ย
มันไข่ปลาริวกิวเหมือนกันนะ ครับ
นี่
เออใส
ไข่ปลาแซลมอน
นะครับ
ว่าเป็นไข่ปลาบินปลาบิน
อ๋อที่มันที่มัน
ปลาบินกระพือกระพือ
มันเล่นกับน้ำได้ไหมเออ
เออได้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  มันจะอร่อยกว่าไข่กุ้งแต่ก็แพงกว่า
ครับ เอาเลยอ่าพรีเมียมต้องแพงกว่าเด้
อ่า พรีเมียมใช่ครับผมอ้าวเชิญบกลิ้มชิมแล้วก่อนเลย
ครับ ลืมซีอิ๊วเอ้ยอะไรเขาเรียกอะไรนะ
โชยุ ไม่ชิมเปล่าๆก่อนเลย
ซีอิ๊ว กินแล้วนะคำใหญ่มากเลยผมว่ากรามค้างแน่เลยเนี่ยกว่าจะได้กินก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินต้องโชว์นั่นโชว์นี่โอ้วุ่นวายแต่ขอนิดนึงนะฮะ
อู้คำเบลอเลยนะ ไม่ต้องมือสั่น มือสั่น อ่าเชิญครับเชิญ
วาซาบิ
ทำไมคุณต้องมือสั่นเลยครับทุกเทปเลยครับ
โอ้
ล่วงล่วงเนี่ยผมจะบอกเห็นที่ล่วงเนี่ยเนี่ยไข่ปลาแซลมอนเนี่ยนะเขามีวิธี test ด้วยนะว่าแท้หรือปลอมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะกลับยังไงนะไอตัวไข่แดงข้างในเนี่ยต้องอยู่ด้านบนเสมอ นะครับ และของแท้กว่านั้นคือต้องอยู่ในปาก อ่ะ
เนื้ออร่อยมากเลยอันนี้
บอกอธิบาย
เนื้อนี่เอาไปอังไฟเขาเรียกอะไร
อัง เบิร์น
อ๋อนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เรียก อังไฟเหมือนหน้าหนาว
เนื้อ เนื้อมันเนื้อมัน มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
นะฮะ
ไงวะ
เป็นไงครับคุณบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
เนื้อเนี่ยหอมและหวาน
เคี้ยวคำแรกเนี่ยเนื้อออกมาก่อนเลยพุ่งมา
เนื้อ ลอยมาเลยอืมคือเนื้อยังโดดเด่นอยู่
อืม
ความเป็นเนื้อเนื้อนำมาเลยแล้วก็มีรสชาติของไข่ปลาแทรกเข้ามาเพื่อเพิ่มความมันของข้าวอร่อยมากอร่อยมาก
เนื้อนำเนื้อนำ แต่จุดเด่นนะคือมันใหญ่มากอะแต่ไม่ใช่เคี้ยวลำบากนะเพราะว่าข้างในมันนิ่ม
มันมีใหญ่กว่านี้ครับจัดเลยครับเชฟ ชิโร่วอร์มบีส
โอ้เด้งมาเลยอ่ะ
เด้ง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 
เป็นไข่นกกระจอกเทศใช่ไหม
ไข่นกกระทาข้างบนเป็นคาเวียร์
ดำๆนี่คาเวียร์
คาเวียร์
แล้วไอ้ไอ้เนี่ยหอยเม่น
ไอ้ หอยเม่นปลาดิบนี่เป็น
ครับ
Chutoro ข้างบนนี้ก็เป็น Chutoro สับกับต้นหอมโปะโปะโปะมา
เดี๋ยวคือเอาข้าวฝังไว้ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับข้าวอยู่ข้างในครับ
อ๋อแหลมเลยอาเชิญคุณรับประทานเลยครับ
ผม ผมขอรับประทานนี้นะครับ
ดูแล้วน่ารับประทานมากเลยผมกินขิงดองก็ได้นะ
อืมเต็มคำนั่นเต็มคำมาก
รู้ <laughs> รู้
เนื้อปลาเนี่ยพรั่งพรู
เดี๋ยวขอคำแรกก่อน
ครับผม
คาวไหม
ไม่เลยสดแน่ๆแล้วก็มีรสความมันของพวกคาเวียร์ของ
ครับ
หอยเม่นเนี่ยมาและไอปลาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะตามมาทีหลัง
อืม อืมส่วนท้องปลา
อืม เดี๋ยวหาว่าผมเอาเปรียบมีเมนูของบก
อืม นี่ก็
อันนี้เป็นเหมือนเป็นอะไรนะเขาเรียกเมนูคู่กันมาเป็นจิโร่ดรีม
เหรอ คือต้องสั่งคู่กันเลยเอาละเอาเอาไงเมื่อกี้บอกคู่กันมา
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นอยู่คู่กันไง คู่ในเมนูไง
อ๋อ
เหมือนเป็น signature ของร้านเหมือนกัน
อันนี้ผมไปเก็บได้เลย
โอเคป่ะโอเคป่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้จิโร่ดรีมครับ
<laughs> จะเคาะทำไมครับผม
นี่จิโร่ดรีมครับผมบอกอ
ชิ้นใหญ่อย่างนี้มีอะไรบ้างคุณอิดเหลาเด้อันนี้เป็นปลากระพงแดงใช่ไหม
นั่นไง อ่าถูก
โอ้โห
แล้วก็เนี่ยแบบว่าน้ำมันพริกมันจะแบบเผ็ดๆนิดๆอ่า
อ๋อชิลลี่เออเป็นชิลลี่
แล้วข้างในเนี่ยข้าวเนี่ยเขาจะแบบปลาผสมกับอ่าผสมกับปลาแล้วก็
ผสมอีกทีไม่ไม่ได้เอาเอาเออไม่ไม่เข้าล้วนๆนะเออ
มีอะไรขิง
ขิงใช่ไหมครับเชฟ
เนี่ยมีปลาเห็ดอ่า
อ่าขิงเห็ดอันนี้ใช่
ไทเทา
ตัวที่เราทานมาไหมไอ้ไข่ปลาปลาบินเลยนะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ นี่ฟองเต้าหู้
มันใหญ่มากเลยนะ
มือครับมือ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 
เออมือเลยนะมือเลยนะ นี่ไง
มือก็สั่นนะชอบโชว์จัง
ดีสั้นรับประทานครับผมจิ้มนิดนะ
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
บอกยัง ยังไม่ได้กินเลยครับผมสะดุ้งเลยของเคลื่อนเลยนะ
อ๋อ โอ้โห ล้นครับ
อืม
อ่าพูดมา
ไม่ได้
เป็นไงความสดความสดความหวาน
อืม
กินขิงมั่ง
ไข่จะเด่นมาก่อน
อืม
หวานหวานมันมันส่วนในปลาเนี่ยคล้ายๆเป็นอ c เซสซอรี่
อ่า
ชูรสให้ดีขึ้นสมบูรณ์แบบ
อืมอะไรต่อไปครับเชฟ
ฮามาจิฟิเลเนียครับผม
ฮามาจิฟินแลนเดีย ฮามาจิฟินแลนเดีย
แสดงว่าต้องมาจากประเทศฟินแลนด์
เฮ้ยเดี๋ยวลองดู
โอ้โห
โอ้ยมาซะยาวเชียร์
ยาวไปหมดเลยฮะเป็น
มีอะไรบ้าง
เรือยาวประเพณีเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เท่ากันครับอันนี้มีแค่สามลูกโอ้ตายแล้วไม่มีความยุติธรรมสองมาตรฐาน
ครับผม ตกยุง ตกยุงข้าง
อ๋อแล้วครับ
ข้างบนเป็นปลาฮามาจิจากญี่ปุ่นครับผม
ต่อไป
ข้างในเป็นอะโวคาโดจากออสเตรเลียครีมชีสจากฟิลาเดลเฟีย
ข้างๆหมดยัง
ตับห่านจากฝรั่งเศส หมดแล้ว
แล้วฟินแลนด์คุณจะบอกนะว่าใบตองเนี่ยมาจากฟินแลนด์
ไม่รู้
เอาทำไมเชฟ
เชฟก็เชฟเขาตั้งมาอย่างเงี้ย
พร้อมกันเลยไหม
พร้อมมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวาซาบินะ
วาซาบิห้าบาทสิบบาทก็เอาเลยเนี่ย
เอาไปก่อนดูมันเงียบๆนะ
อ่ะ แล้วบอกไม่กินเผ็ดไง
มันเป็นคนละอย่างกันโธ่
อ๋อ อาชนเย่ สัมผัสแรกของผมนะกลิ่นปลาหอมๆพอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครีมชีสข้างในอ่ะ
อืม
กับโฟกัมแบบมันๆ
ครับแต่ผมว่าตับห่านใช่ไหมมันเพิ่มความมันนะ
วิเคราะห์ตัวซอสอยู่
คุณเชิญวิกแฮะเลยครับ
เคาะเหมือนอะไรอ่ะเหมือนถั่ว
ครับอะไรนะ
ซอสอ่ะ
อ๋อ
มีแบบถั่วหรือไม่รู้เดานะ
อืมเชฟ
เชฟคงไม่บอกหรอกสูตรลับอันนี้ขิงดอง
อันนี้สูตรลับได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นถั่วบดครับผม
ลับตรงไหนก็บอกถูก
อ้าวเอาเหรอบอกเหรอตกลง
<laughs> เรารู้ความลับแล้วเนี่ยเราออกจากร้านนี้ไม่ได้แล้ว
อ่า อ่าเป็นถัดไปดีกว่าชื่อโหดมากนะ
อะไรครับ
ไดนาไมต์
โอ้มีเรื่อง
ไม่มีเรื่องอะไรนะเมื่อกี้ไงแซวเชฟมาก
เหรอ
มาแล้วไดนาไมต์ ไดนาไมต์โลเอาระเบิดมาม้วนนะข้างในก็มีประทัดยักษ์ผม
เท่าที่ผมดูด้วยสายตาแหลมคมเฉียบขาดประดุจเกจิของอาหารชื่อดัง
อ่า โอ้โห
ไอตัวฮีโร่เนี่ย
ครับผม
มันเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนแค่หน้าใช่ไหม
ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนะ
อ้าว
บอกว่าไม่ใช่
สายตาแหลมคม
ข้างในเป็น Chutoro กับ Otoro
<laughs> อ้าวแล้ว
แล้วก็เป็นน้ำมันพริกอ่ะอยู่ข้างในแล้วก็ทำมาโรลแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยต่างกันไปก็จะมีคาเวียร์ไข่ปลาแซลมอนเห็ดทัฟเฟิล
ทัฟเฟิล
ไข่ปลาบิน
เอาไข่ปลาบินที่เรากินมาสองเมนูแล้ว
อ่าที่เรากินอ่าตับห่าน
อ
อันืนี้เป็นไข่หอยเม่น
ม ตัวข้างในแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันด้วย
ข้างในเหมือนกัน
เอ้าก็เมื่อกี้ถามเหมือนกันไหมผมถามว่าข้างในตัวฐานเหมือนกันใช่ไหม
ก็บอกไปแล้วไง คุณบอกว่าเหมือนอันเมื่อกี้ไม่เหรอ
ผมบอกว่าเหมือนแต่ละอันเนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อเหรอก็เหมือนดิมันลงมาพร้อมๆกันผมผิดนะขอโทษขอโทษอ่ะบกรเลือกชิ้นไหน
ครับ ขอเป็นไข่หอยเม่นแล้วกันนะครับผม
อ่าเชิญครับเชิญตาแหลมนะมึง
ขอเป็นมือเลยครับผม
อืมเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
จิ้มหน่อยนะเอาลืมวาซาบิไม่เป็นไร
เชิญครับ ไม่มีนะ
เออ
<laughs> ปับเอาไว้เอาไหนดีนะ
ไข่หอยเม่นมันนะ
อันนี้ก็ได้ไข่ปลาบิน
อืม ของผมนี่รู้สึกว่าไข่หอยเม่นอ่ะมันช่วยให้มีกลิ่นของแบบทะเลทะเลหน่อยนึกออกไหม
อืม อืม
คุณช่วยผมหน่อยดิ
กลิ่นไอไอทะเลใช่ปะ
ไอทะเลเลยเหรอ
ไม่รู้กัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเสียงข้างในมันแตกออกมารสรสรสปลานี่หวานมากเลยนะเนื้อปลาไอ
ครับ อืม
Chutoro Otoro ข้างในเนี่ยสองท้องรวมอยู่อันเดียว
อ๋อมีสองปลาข้างใน
สองส่วน
เมื่อกี้บอกยังนะ
เอาบอกแล้ว
แล้วทำไมผมไม่ฟังอ่ะพูดยังไงให้ผมไม่ฟังอ่ะ
ท้องเหมือนกัน ก็หมดเถียงผมอยู่
อ๋อ
ความหวานของปลามันก็แบบแตะลิ้นขึ้นมาอร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวต่อไปเราเบรกอารมณ์หน่อยเปลี่ยนจากตระกูลข้าวปั้นเป็นของทอดของทอดแหม
กล้วยแขก
ไม่ใช่ซาลาเปา
ไม่ใช่อะไรกล้วยกล้วยแขกเอาไปนึ่งหรือไงล่ะ
เออว่าแขกก็ต้องทอดนี่หว่า
ทอดดิ
ใช่ไม่คุยแขกไปร้านอาหารญี่ปุ่นโอ้ อ่ะแล้วต่อไปครับผมเชฟ
อะไรต่อไปครับเชฟ
ทิสึเทมปุระ
อ๋อปลาปลาทรายนี่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าทิสึใช่ไหมครับ
ปลาทราย ครับ
คล้ายๆน้ำจิ้มที่กุ้งเทมปุระไหมเหมือนกัน
ก็มันคือเทมปุระ
อ๋อ
โบ๊ะลงไป
เอาละ
อ่า
นึกว่าเป็นเครื่องเคียงนะเนี่ย
เครื่องเคียงน้ำจิ้มไอเนี่ยคือถ้าไม่ใส่ใช้เท้าลงไปเนี่ยกับของทอดมันจะลื่นไง
เนื้อปลานิ่ม
เนื้อข้าวขาว
ไม่มีความคาว
อืมแป้งกรอบเลยฟังใกล้ๆนี่แบบว่ากรุบกรุบ
มันกำลังดีไม่ใช่แบบเคี้ยวแล้วแบบสมองสะเทือนอ่ะเนื้อปลานิ่มมาก
อืม อืม นิ่มมากเนาะ
ไม่ไม่ใช่นิ่มแบบร่วนนะ
อืมทานเล่นๆข้ามเวลาแล้วจัดหนักดีกว่า
กับช่วงนี้แบบคั่นเวลา นี่ยังไม่หนักอีกเลยเรียบร้อย
ยังไม่หนักอันนี้เป็นเซตโปรโมชั่นพิเศษของร้าน
ครับ
นิกิริโมริเซตเป็นเซตอาหารกลางวันพิเศษของร้านเลยขอเซตอาหารกลางวันครับ
อืม
มาแล้วครับ
โอ้โหคุณอิดมันเยอะเข้าไปแล้วทำไมคุณตะกากตะกรามอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็วางสิครับโอ้โหคุณเอา
อ๋อเหรอนี่เซตอาหารกลางวันนิกิริโมริเซตก็คือเป็นเซตซูชิแหละครับเริ่มทางนี้ไอ้ที่เป็นมากินี่เป็นปลาแซลมอน
มันเยอะเกินไป อ๋อครับผม
อ่า อันนี้เป็นปลา
โอ้
ทูน่า
ปลาทั้งหลายครับ
อันนี้เป็นปลา Hamachi
ครับ
อันนี้เป็นปลาทูอาจิ
ก็คือปลาทู
ปลาทู
อ่าอันนี้บอกว่าเอามาจากระยอง
อ่า ระยองอันนี้เป็นซูซูกิ
ครับ อ่าอันนี้คาวาซากิแน่นอนอันนั้นดัตสัน
อันนี้ ยามาฮ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้มันเป็นปลากระพง
ครับ
อ่า
อ๋อเขาเรียกซูซูกิเหรอ
เรียกซูซูกิ
อ๋อทุกวันนี้
เพิ่งรู้
คนไทยนี่ขับปลากระพงกันอยู่ใช่ไหม
ครับปลากระพงไม่ดู
โอ้โห
อะไรก็เป็นกุ้งแล้วก็เป็นไข่หวานมียัดข้าวด้วยเหมือนแซนด์วิชเหมือนกันไหมนะอันนี้เป็นซุปครับ
ครับ เออคล้ายๆใช่ มิโซะซุปใช่ไหมฮะพี่เชฟน่า
ใช่ครับผม อันนี้เป็นหัวปลาต้มซีอิ๊ว
อืม
อันนี้เป็นกิมจิอันนี้ก็เป็นไข่ตุ๋น
ครับ อ๋อไข่ตุ๋นคือเซตเนี้ยถ้าสั่งมาเนี่ยไม่อิ่มก็ไม่ไหวครับ
เริ่มที่มากี่คนละอันก่อนไหม
นี่ชิ้นนี้ดูใหญ่มีไส้แน่นด้วย
ทำไมต้องเลือกชิ้นใหญ่ด้วยแล้วบอกว่าอิ่ม
ก็ผมเป็นคนตะกลางไงครับผม
นั่น นั่นนั่นเดี๋ยวคราวนี้ผมขออนุญาต
เชิญเชิญอ่ะ
จุ่มซีอิ๊วหน่อยนะครับ
เขาเรียกจิ้มครับ
เหรอครับ
จุ่มน้ำมันแจ่วฮ้อนนะครับ
สัมผัสแรกกันนะบอกว่าผมน้ำตาจะไหลเลยแบบ
เฮ้ยเฮ้ยถึงกับความอร่อย
วาซาบิทั้งก้อนเลย
มันจะขาวไส้ปลาเนี่ยมันใหญ่มากคือมันเต็มปากเต็มคำอ่ะให้ผมรับประทานอะไรต่อครับคุณกูรู
หวาน เลือกเลือกเรื่องมาสักคำหนึ่งครับผมจะดี
เอาไข่แล้วไข่
ปลาเยอะแยะไม่เลือกเลือกไข่ดีดีเลยคนนี้น่ารัก
มันอิ่มดีไง
ผมบอกว่าอิ่มแล้วไงเมื่อกี้
ก็ผมคนตะกลางไงจะจับผิดอะไรมากมายเนี่ย
เลือกผมได้เลยครับ
คุณเหรออืม
ไม่
ใบตองไป
ไม่ต้องไม่นี่เลยลอยกระทงมาแล้วไม่ต้องใช้แล้ว
ไข่หวานแน่นมากเลยดูความหนาของไข่เนี่ยแทบจะไม่เจอข้าวเลย <laughs> นี่คุณซึ้งซึ้งกับอาหารขนาดนี้ครับ
มันอยู่ข้างบนครึ่งนี่
เนี่ย
อันนี้
ซุปนี่ผมใช้อะไรตักครับ
เราจะยกให้
อ๋อ
วางเบาๆเลยเดี๋ยว เป็นไงบ้างครับปุ๊บ
ทำให้โล่งขึ้น
เออผมจัดการนี่เอง
ผมขอ
นี่หัวปลาผมชอบมากไปร้านไหนก็สั่งเลยหัวปลาเนี่ย
อืม
อืมนิ่มแล้วก็
หัวปลาเหรอ
หวานหวานนะหมดเซตเนี้ยผมว่ามีจุกนะ
เอา อิ่มครับอิ่มจริงนี่ขนาดเราแบ่งกันกินนะเนี่ยคนละครึ่งนะ
มันมีไอติมอีกครับผม
โอ้ใครจะไปกินไหวไม่ไหวแล้ว
คุณสั่งเซตนี้แล้วก็มีให้เลือกนะมีชาเขียวร้อนหรือเย็น
พอแล้วนะ
ผมว่าไม่ไหวแล้ว
คือคือเราจะบอกว่ามันมีอ่ะแต่เราเนี่ยไม่ไหวแล้ว
มีมีอิ่มใช่ไม่ไหวแล้ว
นี่ คอหอยเรียกคอหอยปิดรายการไปไปนอนได้ไม่ไหวแล้ว
ต่อไป คือ ผมต้องบอกเส้นทางเดินทางก่อนดีคือร้านเนี้ยนะตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสิบห้า
ครับ ได้ครับ ครับ
ถ้าเดินทางมา บี ที เอส เนี่ยก็เลือกเลยจะลงอโศกหรือจะลงนานา
อืมอยู่ตรงกลางพอดี
ถ้าลงนานาก็เดินเลยขึ้นมาทางฝั่งเลขคี่ถ้าลง
อืม
บี ที เอส อโศกหรือเอ็ม
อืม
อาร์ ที สุขุมวิทเดินถัดห้างมาเนี่ยนะเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดก็จะเจอซอยสิบห้าอยู่เข้าซอยมาหน่อยนึงซ้ายมืออยู่โรงแรมแมนฮัตตันชั้นสอง
อืม ครับชั้นสองอืม
แต่ครับเดินขึ้นมาจะเห็นแบบเปิดประตูเข้ามาในบรรยากาศแบบกินกินอะไรนะกินร้านอาหารร้านซูชิอ่ะ
กินอะไรครับ อืมคิดไม่ทันใช่ไหม ครับเชิญครับครับ
ก็เป็นของสดใหม่
ตัวเอกต้องซูชินะซาซิมิอะไรเงี้ย
ซาซิมิเป็นทางเลือกของท่านที่ชอบทานอาหารสดๆนะใหม่ๆครับ
ในสดแน่นอนครับ
กับร้านนี้ครับ
เอ่อจิโร่
<laughs> ลองภูมิ Jiro Raw Bar and Grill
ครับ ครับ
ครับผมก็เป็นความอร่อยอีกแบบนี้เรานำเสนอครับ Eat It Magazine ศูนย์วิทยาศาสตร์การอยู่เพื่อกินครับกับผมกูรูอิทธิ์ครับ
ครับ บก.เต้ยครับ
ครั้งหน้าจะทานของยังไง
ครับ
จะมีของสดจำๆแล้วแต่ท่านโปรดิวเซอร์เขา <laughs>
ครับ
เดี๋ยวรอชมครับสวัสดีครับ
โอ้ลืมลืม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อาหารอะไรครับผมไม้จิ้มฟันครับ ซอส อ๋อ
คุณกู้
อ๋อเนี่ยก็ไม่บอกแต่แรกอ้าว
ทำนู้นนี่
โอ้วุ่นวายจริงอันนี้ใช่ไหมอาไป
พอด่าได้ด่าไปแล้ว
ครับ
ยาก
<laughs> ทีละชิ้นเนี่ยครับผมประหยัดพลังงานหน่อย
อืม เป็นไรครับบก
มาซาบิขึ้น
ไงครับดีขึ้นยังครับ
ยังไม่ดีขึ้น
ผมลองสักคำไหมครับ
โอ้โห